สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงมืดค่ำแบบนี้กันหน่อยครับโอ้โหตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับลิเวอร์พูลครับประกาศตบรางวัลให้โชต้าครับต่อสัญญายาวจนถึงปี 2027 นะครับจัดไปวัยรุ่นนะฮะ หงแดงลิเวอร์พูลครับตบรางวัลมอบสัญญาใหม่ยาวจนถึงปี 2027 ให้กับเดียโก้โชต้านะครับกองหน้าของพวกเขาที่ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับการเริ่มต้นเส้นทางอาชีพในรั้วของแอนฟิลด์นะครับก่อนหน้านี้ครับโชต้าเนี่ยเซ็นสัญญาไว้ยาวถึง 5 ปีในตอนที่ย้ายมาจากวูฟแฮมตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์เมื่อปี 2020 แล้วการต่อสัญญาครั้งนี้จะทำให้เขาเนี่ยได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้นอีกพอตัวเลยทีเดียวนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลครับไม่ได้เปิดเผยระยะเวลาของสัญญาออกมาแต่รายงานเนี่ยบอกว่าโชต้าครับจะได้รับการขยายสัญญาออกไปจนถึงปี 2027 มาฟังคำพูดของโชต้าหน่อยเขาบอกว่าต้องบอกว่าผมเนี่ยภูมิใจมากนะแน่นอนว่าผมเนี่ยกลายมาเป็นนักเตะคนสำคัญให้กับทีมนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่เมื่อ 2 ปีที่แล้วนั่นเป็นสิ่งที่ผมต้องการมาตั้งแต่แรก ตอนนี้ก็ต่อสัญญาใหม่กันแล้วแน่นอนว่าจากมุมมองของสโมสรนั้นพิสูจน์ถึงความเชื่อมั่นที่มีต่อตัวผมในฐานะนักเตะสำหรับผมเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ผมเนี่ยจะได้อยู่ที่นี่ไปอีกสักพักดังนั้นมาเริ่มต้นลุยฤดูกาลใหม่กันเถอะส่วนความก้าวหน้าของโชต้าครับเป็นส่วนสำคัญสำหรับแดนหน้าของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากให้หลังดาวเตะวัย 25 ปีอย่างโชต้าเนี่ยมีส่วนร่วมกับการทำไป 34 ประตูจากการลงสนาม 85 นัดถือว่ายิงเยอะเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้แข้งชาวโปรตุเกสกำลังรักษาตัวครับจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงอยู่ซึ่งส่งผลให้เขาเนี่ยพลาดเกมช่วงปรีซีซั่นและอาจจะรวมถึงเกมนัดเปิดฤดูกาลที่จะพบกับฟูแล่มสุดสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับโชต้าเนี่ยตั้งเป้าว่าจะกลับมาช่วยให้ทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์เนี่ยกวาดแชมป์มาตั้งโชว์เพิ่มเติมอีกมาฟังคำพูดเขาต่อเขาบอกว่าโชคร้ายนะที่ผมเนี่ยต้องมาเจอปัญหาในช่วงปรีซีซั่นเพราะอาการบาดเจ็บตอนลงสนามให้โปรตุเกสเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลและพอผมกลับมาช่วงปรีซีซั่นเนี่ยก็รู้สึกว่ามีอาการกำเริบเล็กน้อยผมว่าคงต้องพักอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์นะฮะ เมื่อคุณเนี่ยต้องสู้เพื่อทุกแชมป์เหมือนอย่างที่เราต้องพบในฤดูกาลที่แล้วคุณก็แค่อยากจะทำแบบนั้นอีกครั้งและทำให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมเพราะมันมีโอกาสเป็นไปได้แรงผลักดันนั้นนะอยู่ในตัวของผมและผมรู้ว่าอยู่ในตัวเพื่อนร่วมทีมรวมถึงสตาฟโค้ชทุกคนเรามีทุกสิ่งที่จะสู้เพื่อแชมป์ทั้งหลายนะครับโอ้โหก็เป็นที่เรียบร้อยสำหรับเดียโก้โชต้าครับตอนนี้ก็ต่อสัญญายาวกับลิเวอร์พูลครับไปจนถึงปี 2027 เลยทีเดียวนะครับผมก็ขอให้เขาหายเร็วๆแล้วกลับมาลงสนามให้กับทัพหงแดงลิเวอร์พูลต่อไปสำหรับเดียโก้โชต้านะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงมืดค่ำแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ